สวัสดีครับ วันนี้ผมกั๊ก KP วันนี้เรามาพ่นสีทำแถบแดงไว้นะครับสำหรับเหล็กอีกความหนาหนึ่งนะครับ ที่เราไว้ใช้ทำสะพานลับกับอกไก่ เพราะว่าป้องกันช่างหยิบเหล็กผิดไปตัดเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราได้ทำการพ่นหัวไว้ แต่พอพ่นแค่หัวเนี่ยเวลาเขาตัดสีมันก็จะหายไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการเกิดการใช้เหล็กมั่วนะครับ อันนี้เป็นวิธีป้องกันก็คือจะพ่นเป็นขีดๆไว้เนี่ยฮะทั้งตัวเส้นเลย เวลาช่างเอาไปเชื่อมด้านบนนะครับ เราก็สามารถตรวจได้ตามสีเลยว่าถูกต้องนะครับ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานะครับ ช่างเกิดความมักง่ายนะครับ ความหนาไม่ได้ต่างกันเยอะ อาจจะเป็นแค่จุดอย่างเช่น 2.3 กับ 2 มิล ช่างก็จะเอาใช้ปนไปเลยนะครับ ก็มีเกิดขึ้นต้องยอมรับนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีนี้เป็นวิธีแก้ของเราอย่างน้อยๆนะครับ เวลาเอาไปเชื่อมข้างบนเนี่ยเราจะได้ดูตามสี มันจะได้รู้เลยนะครับ ว่าอ๋อตัวนี้เป็นเหล็กไซส์นี้ความหนานี้นะครับ ตอนนี้เหล็กเรามาลงแล้ว จำนวน2หลังนะครับ แล้วก็มี สีสำหรับเก็บแนวเชื่อม แล้วก็แผ่นเพจ แล้วก็เชิงชาย 2 in 1 นะครับ แผ่นเพจที่เราใช้หัวเสาก็คือ 6 มิลนะครับ ก็จะหนา เพราะบางเจ้าเขาก็จะใช้ตัวบาง 4 มิลนะครับ แต่ว่า 4 มิลเนี่ยที่ผมเคยไปดูงานคือมันแอ่นสำหรับยิงแปแล้วก็เชิงชาย แล้วก็เชิงชาย 2 in 1 ของเชอร่า ส่วนเหล็กก็พ่นความหนาแยกไปแล้วนะครับ ช่างจะได้ไม่งงว่าตัวเนี้ยไซส์เท่ากัน แต่คนละความหนา เพราะว่าใช้คนละหน้าที่นะครับ แล้วก็แปใช้เป็นแปสำเร็จ หนา 0.65 มิลนะครับ เพราะว่าเคยใช้ตัวบาง 0.5 แล้วก็ส่วนใหญ่ช่างเขาชอบเดินเหยียบนะครับ เวลาเขาทำงานก็จะเดินเหยียบ ยิ่งช่างมุงหลังคานี่แทบจะวิ่งข้างบนเลยนะครับ มันแอ่น มันงอเลยแหละ งอให้เราเห็นเลย ก็เลยขยับออกมาเป็น 0.65 นะครับ หรือว่า 0.7 ก็จะใช้อยู่ 2 ไซส์นี้นะครับ เพราะว่าเหยียบแล้วมันไม่แอ่น ถ้าพอใจถูกใจนะครับ ก็มาจับมาจองกันได้นะครับ เราจะพยายามพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ KP Property นะครับ และร้าน KP กันยางนะครับ ใครซื้อบ้านมีแม็กมียางแถมให้แน่นอนนะครับ เบิกได้ตามใจนะครับ ชอบลายไหนนะครับ ใครที่ซื้อบ้านกับเรา ถ้าใครถูกใจนะครับ ผมมีชุดเบรกคาลิปเปอร์แบมโบพร้อมจานแท้นะครับ อาจจะลดราคาพิเศษให้สำหรับคนที่ซื้อบ้านอาจจะลดไปเลย 30-50% นะครับ ติดตามเรานะครับกับ KP Property วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ติดตามผมได้ใน EP ต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ